เมื่อแม่ชีสาวเข้าใจว่าพระเจ้าได้ประทานหนุ่มหล่อบริสุทธิ์มาให้กับพวกเธอ แล้วในท้ายที่สุดจะเป็นเช่นไร เมื่อเขานั้นหล่อจนเกินหักห้ามใจ ผมก็มีหนังเรื่อง Virgin Territory หนังเปิดตัวที่โลเรนโซพระเอกหนุ่มของเรากำลังวิ่งหนีการไล่ล่าจากบรรดาเหล่าลูกสมุนของเจอร์บิโน อันธพาลตัวร้ายแห่งเมืองนี้ แต่โชคดีที่เขามีฝีมือดีจึงหนีรอดไปได้ เจอร์บิโนจึงสั่งให้ลูกน้องตามไปสังหารพระเอกซะ โลเรนโซรู้ดีว่าเขาไม่อาจอยู่เมืองนี้ได้อีกต่อไป โดยก่อนที่จะจากไป เขาได้นำดอกไม้มาวางไว้ให้กับลูกสาวเศรษฐี นางเอกของเราที่มีชื่อว่าแพมพเนีย ด้วยฐานะที่ต่างกัน จึงทำให้ทั้งสองไม่อาจจะคบกันได้ แล้วเพื่อนก็ได้เอาม้ามาให้กับพระเอก พร้อมกับบอกให้เขารีบหนีไป เพราะถ้าถูกเจอร์บิโนจับตัวได้ต้องโดนฆ่าทิ้งแน่ โลเรนโซจึงได้ออกเดินทางไกลเพื่อหลบหนีการไล่ล่า จนได้บังเอิญพบกับชายคนหนึ่งระหว่างทาง เขาได้ถามว่าหนทางข้างหน้าคือที่ใด ชายคนนั้นจึงบอกว่าเป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยแม่ชีที่แสนน่ากลัวทำให้เขารู้ว่าปลายทางนั้นเป็นโบสถ์แล้วเหล่าลูกสมุนของเจอร์บิโนก็ไล่ตามมา โลเรนโซจึงรีบขี่ม้าหนีไป โดยในครั้งนี้เขาได้หลบขึ้นไปแอบซ่อนอยู่บนต้นไม้ แต่แล้วกิ่งไม้ที่เขาเกาะอยู่ก็ดันหักทำให้เขาร่วงลงมาหมดสติอยู่ด้านล่าง จากนั้นเหล่าแม่ชีก็มาพบตัวเขา ด้วยความหล่อเหลาทำให้พวกเธอคิดว่าเขาตกลงมาจากสวรรค์ จึงได้พาตัวโลเรนโซกลับมาที่โบสถ์ เมื่อมาถึงสองแม่ชีสาวก็เอาแต่เฝ้ามองหนุ่มหล่อ และพูดคุยกันว่าเราน่าจะถอดเสื้อผ้าเขาออกดูนะ ว่ามีบาดแผลที่ไหนหรือเปล่า ซึ่งบอกได้เลยครับว่าไม่ได้แค่ดูแผลแน่นอนทำให้พระเอกของเราที่แกล้งหลับอยู่ถึงกับชอบอกชอบใจ แถมเธอยังก้มไปจูบเขาอีกด้วย พอเขาลืมตาขึ้นมาก็ทำให้เธอตกใจมาก จากนั้นหัวหน้าแม่ชีก็เดินเข้ามาดูอาการ แม่ชีสาวจึงบอกว่าเขายังมีชีวิตอยู่ แต่ก็ไม่ยอมพูดอะไรสักคำ หัวหน้าแม่ชีจึงถามว่าเขาสามารถพูดหรือฟังได้หรือเปล่า พระเอกจึงฉวยโอกาสเล่นตามน้ำแกล้งทำเป็นพูดไม่ได้ ฟังไม่ได้ยินทำให้เหล่าแม่ชีเข้าใจว่าเขาตกลงมาจากสวรรค์จริงๆ หัวหน้าแม่ชีจึงสั่งให้พวกเธอ พาเขาไปอาบน้ำชำระล้างร่างกาย แล้วสองแม่ชีสาวก็ได้ตามเข้ามาในห้องน้ำซึ่งถ้าอยากรู้ว่าเป็นอย่างไร อันนี้ก็ต้องไปรับชมในหนังตัวเต็มนะครับ ทางด้านของเจอร์บิโนก็มาพบกับนางเอก เพื่อแสดงความเสียใจต่อการเสียชีวิตของพ่อเธอ โดยเขาได้บอกว่าก่อนที่พ่อของเธอจะจากไป ได้ฝากฝังให้เขาเป็นคนคอยดูแลปกป้องเธอ และยังโกหกว่าพ่อของเธอประสบปัญหาทางด้านการค้า ติดหนี้สินเขาเป็นจำนวนมาก ซึ่งทั้งหมดเป็นแผนการของเจอร์บิโนเพื่อที่จะได้ครอบครองตัวสาวงามอย่างแพมพเนีย รวมถึงทรัพย์สมบัติมากมาย นางเอกจึงบอกว่าเธอได้ให้คำสัญญาว่าจะแต่งงานกับท่านเขาเดอร์ซินสกี้ที่กำลังเดินทางมาจากรัสเซีย เพื่อมาหาเธอที่นี่ ซึ่งเจอร์บิโนก็ไม่ได้สนใจ โดยบอกว่าสิ่งสุดท้ายที่พ่อของนางเอกได้สั่งเสียไว้ก่อนตาย ก็คือยกเธอให้กับเขา แล้วเขาก็ได้คุกเข่าขอเธอแต่งงาน นางเอกที่เหลือตัวคนเดียวจึงต้องแกล้งจำยอม โดยในค่ำคืนหนึ่ง เธอได้มาพบกับสองเพื่อนสาวที่โบสถ์ในเมือง เพื่อวางแผนจะหลบหนีเจอร์บิโนเพราะพ่อได้หมายมั่นให้เธอแต่งงานกับท่านเขา แต่มาริซาเพื่อนตัวแสบได้แนะนำให้นางเอกไป featuring กับโลเรนโซก่อนที่จะแต่งงานซีเอนนาที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่เห็นด้วย และบอกว่าเป็นเรื่องน่าอาย เราไม่ควรจะมีอะไรกับผู้ชายก่อนที่จะแต่งงาน ตอนนั้นเองเจอร์บิโนก็ได้เดินเข้ามาขัดจังหวะการสนทนา เขาต้องการรับตัวนางเอกกลับบ้าน แล้วเขาก็ได้เจอกับสองเพื่อนสนิทของพระเอกอยู่ที่นั่น เจอร์บิโนจึงคิดจะจัดการทั้งสองคนทิ้งซะ ช่างทาสีจึงได้ปลอมตัวเป็นบาทหลวง พร้อมกับบอกว่าที่นี่เป็นสถานที่ของพระเจ้าทำให้เจอร์บิโนยอมลามือ หลังจากนั้นนางเอกก็นั่งรถม้ามาหลบซ่อนตัวอยู่ที่โบสถ์อันแสนห่างไกล แล้วได้ปลอมตัวเป็นแม่ชีอาศัยอยู่ที่นั่น ตอนนั้นเองเธอก็ได้บังเอิญเห็นพระเอกเข้า ซึ่งเหล่าแม่ชีก็บอกว่าเขาเป็นคนทำสวนที่ถูกส่งลงมาจากสวรรค์ และยังบอกอีกว่าเขาพูดไม่ได้ฟังก็ไม่ได้ยิน แม้ว่านางเอกจะรู้ความจริง แต่เธอก็ไม่ได้เล่าให้ใครฟัง เธอได้เห็นพฤติกรรมที่เขาแอบมีความสัมพันธ์กับแม่ชีทำให้เธอเกิดความหึงหวงไม่พอใจ ในวันต่อมาเมื่อเหล่าแม่ชีสาวเอาน้ำร้อนมาให้พระเอกอาบ นางเอกจึงได้เอาน้ำราดใส่หัวของเขา ก่อนที่แม่ชีสาวจะพาตัวเขาไปส่งให้กับหัวหน้าแม่ชี ทางด้านเพื่อนของนางเอกและพระเอกรวมถึงบาทหลวง ได้ร่วมออกเดินทางไปอย่างบ้านที่อยู่ชนบท เพื่อร่วมงานแต่งของแพมพาเนีย โดยระหว่างทางขณะที่ซีเอนนากำลังหลบมาจ้ำจี้กับแฟนหนุ่ม ตอนนั้นเองเหล่าโจรป่าก็เข้ามาขัดจังหวะ แล้วจับกุมตัวทุกคนเอาไว้ ซึ่งหัวหน้าโจรที่มีชื่อว่าอเล็กซานโดต้องการให้พวกเธอบำเรอความสุขให้กับพวกมัน ด้วยความชาญฉลาดของเมลิซาเธอได้เล่นตามน้ำใช้เสน่ห์มารยายั่วยวนหัวหน้าโจร จากนั้นสองเพื่อนสาวก็ได้ใช้เสน่ห์มารยาหญิงทำให้พวกโจรบ้ากามแตกคอต่อสู้กันเอง จนทำให้ทุกคนสามารถหลบหนีออกมาได้ หนังตัดฉากมาที่ท่านเขาและบรรดาผู้ติดตามได้เดินทางมาถึงบ้านของนางเอก เมื่อมาถึงก็ได้พบกับเจอร์บิโน เขาเข้าใจว่ามันเป็นพ่อของนางเอก เจอร์บิโนจึงบอกว่าเขาคือชายที่กำลังจะเป็นสามีของแพมพาเนีย แต่ท่านเขาก็ไม่เชื่อ แถมยังบอกอีกว่าจะให้เชื่อจริงๆเหรอ ว่าเธอจะแต่งงานกับผู้ชายที่แก่คราวพ่อ เจอร์บิโนจึงได้ไล่เขาออกจากบ้าน โดยก่อนที่ท่านเขาจะไปจากเมือง ชายคนหนึ่งได้นำจดหมายมาให้ พร้อมกับบอกว่าตอนนี้นางเอกปลอดภัยดี เขาสามารถตามไปพบตัวเธอได้ที่บ้านหลังหนึ่งในชนบทเพื่อจัดงานแต่งงาน พร้อมกับเตือนให้เขาระวังตัวระหว่างเดินทาง ท่านเขาจึงรีบมุ่งหน้าไปหาแพมพาเนีย แต่ระหว่างทางเขาก็ถูกลูกสมุนของเจอร์บิโนดักทำร้าย ผู้ติดตามของเขาทั้งหมดถูกธนูยิงจนเสียชีวิต มีเพียงท่านเขาคนเดียวเท่านั้นที่หนีเอาชีวิตรอดมาได้ แต่ก็ต้องมาพบกับเจอร์บิโนที่ดักรออยู่ ถึงจะเหลือเพียงคนเดียวท่านเขาก็ไม่หวั่น เพราะว่ากูมีปืนทำให้เขาสามารถหนีเอาตัวรอดไปได้ โดยระหว่างทางขณะที่กำลังพักดื่มน้ำก็ได้บังเอิญพบกับเมริซาที่กำลังอาบน้ำอยู่ เขาตกตะลึงในความงามของเธอ แล้วถามว่าเธอเป็นมนุษย์หรือเปล่า เมลิซ่าก็ตอบว่าไม่ใช่ แล้วบอกว่าเธอเป็นนางไม้ ท่านเขาจึงถามว่าเธอมาจากไหน แล้วมาทำอะไรที่นี่ เมลิซ่าเลยบอกว่าเธอมาจากเมืองฟลอเรนเพื่อมารอเจ้าบ่าวจัดงานแต่งงานทำให้เขาเข้าใจผิดว่าเธอคือแพมพาเนีย เขาจึงได้แนะนำตนเองว่าคือท่านเขาเดอร์ซินสกี้ พอพูดจบเมลิซ่าก็เดินขึ้นมาจากน้ำในแบบที่ผมต้องเซ็นเซอร์เลยทีเดียวครับ แล้วทั้งคู่ก็ได้ออดออดจักกิ้งแกลดกัน ต่อมานางเอกก็ได้นำอาหารมาให้กับพระเอก เธอได้เอาผ้าปิดตาของเขาเอาไว้ พร้อมกับบอกว่าเธอวาดภาพเขาในฝันทุกค่ำคืนที่หลับตานอน ก่อนที่เธอจะจูบเขาและจากไป หลังจากนั้นนางเอกก็มาฟ้องหัวหน้าแม่ชีว่า เธอได้ยินเสียงพระเอกร้องเพลงอยู่ในสวน เพราะว่าเธอไม่ต้องการให้เขาอยู่ท่ามกลางแม่ชีสาว เมื่อหัวหน้าแม่ชีได้รู้ความจริง จึงได้แอบไปที่ห้องของพระเอก ขณะที่เขากำลังหลับ เธอก็ได้กระซิบข้างหูว่า เธอจะใช้มีดตัดสักกลินดาวร้ายของเขาทิ้งซะทำให้พระเอกสะดุ้งตกใจร้องเสียงดังลั่นขึ้นมา หัวหน้าแม่ชีจึงจับได้ว่าเขาโกหก แต่พระเอกก็พยายามแถต่อ โดยบอกว่าเป็นความมหัศจรรย์ที่เขาสามารถพูดได้ แล้วเขาก็โดนขับไล่ออกจากโบสถ์แต่ด้วยความที่ไม่รู้จะไปที่ใด โลเรนโซยังคงวนเวียนอยู่ที่โบสถ์จนกระทั่งนางเอกได้นั่งรถม้าผ่านมา เมื่อทั้งสองได้เจอกัน นางเอกก็ทำเป็นเหมือนไม่รู้ไม่เห็น และถามว่าเขามาทำอะไรที่นี่ พระเอกจึงบอกว่าเขาหลบหนีการตามล่ามาเป็นคนสวนอยู่ที่นี่ ส่วนนางเอกก็บอกว่าเธอกำลังจะไปแต่งงานกับท่านเขา พระเอกก็เลยประชดว่าจะแต่งงานกับท่านเขาอ้วนๆที่ไม่เคยเห็นหน้าน่ะหรอ เธอเลยพูดกลับไปว่าได้ยินว่าเขาอยู่ที่นี่ก็ฮอตเอาเรื่องอยู่ไม่เบา แล้วเขาก็ขอติดรถม้าไปพร้อมกับเธอ ในมื้ออาหารเย็นวันนั้นโลเรนโซเล่าว่าเขาตกหลุมรักผู้หญิงคนหนึ่งที่ปิดตาจูบเขา นางเอกเลยถามว่าเขาจะตามหาผู้หญิงที่ไม่เคยเห็นหน้าได้ยังไง พระเอกก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกัน แต่เขาจะไม่มีวันลืมเธอคนนั้น ในค่ำคืนนั้นขณะที่ทั้งคู่กำลังจะจูบกัน เจอร์บิโนกับลูกสมุนก็ได้ขี่ม้าเข้ามา ซึ่งในครั้งนี้พระเอกไม่ต้องการที่จะวิ่งหนีอีกต่อไป เขาขอดาบเพื่อจะดวลกับเจอร์บิโนตามลำพัง แต่ลืมไปหรือเปล่าว่ากูเป็นตัวร้ายไม่ใช่พระเอก เจอร์บิโนจึงคิดฉวยโอกาสนี้ฆ่าเขาทิ้งซะ จนนางเอกต้องเข้ามาขอชีวิตของเขา แล้วเธอจะยอมแต่งงานกับมัน เจอร์บิโนจึงยอมไว้ชีวิตของพระเอก ในวันต่อมาขณะที่ลูกน้องของเจอร์บิโนกำลังคุมตัวพระเอกไป โดยวางแผนจะฆ่าเขาทิ้งระหว่างทาง เขาก็ได้จัดการกับลูกสมุนทั้งสองคนของมัน โดยก่อนที่จะเริ่มพิธีแต่งงาน นางเอกก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับหลวงพ่อ เธอร้องขอให้เขาช่วยยื้อเวลาให้นานที่สุด เพราะหวังว่าท่านเขาจะมาได้ทันเวลา แต่หลวงพ่อก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก นางเอกจึงหยิบยื่นเงินให้กับเขา หลวงพ่อก็เลยตอบตกลง เมื่อพิธีงานแต่งเริ่มขึ้น หลวงพ่อก็พยายามยื้อเวลาด้วยการกวนประสาทเจอร์บิโนมากมาย จนทำให้ท่านเขาตามเข้ามาขัดขวางงานแต่งได้ทัน ซึ่งในเวลานั้นโลเรนโซก็ตามมาถึงพอดี ทั้งสองคนร่วมมือกันจัดการลูกสมุนของเจอร์บิโนทุกคน จนเหลือแต่เพียงเจอร์บิโนเพียงคนเดียว ซึ่งท่านเขาก็ได้ดวลดาบกับมันตามลำพัง และเป็นผู้ชนะ แต่เขาก็ไม่ได้ฆ่ามัน พร้อมกับให้โอกาสเจอร์บิโนได้ต่อสู้กับพระเอก ซึ่งเขาก็สามารถเอาชนะมันได้ เจอร์บิโนได้ร่วงตกลงไปในบ่อน้ำที่ลึกมากๆ แล้วเมื่อนางเอกเดินเข้ามาท่านเขาก็สารภาพรัก พร้อมกับขอเธอแต่งงาน ซึ่งเธอก็ปฏิเสธที่จะแต่งงานกับเขา แล้วเมื่อเธอได้เปิดหน้าออกมา เขาก็บอกว่าเธอไม่ใช่แพมพเนีย แต่เป็นเธอคนนั้นต่างหากที่เขาจะแต่งงานด้วย แล้วท่านเขากับเมลิซ่าก็จูบกัน หลังจบเรื่องโลเรนโซก็คิดจะจากไป นางเอกจึงรีบตามมาแล้วบอกว่าเธอรักเขา แต่พระเอกก็ไม่สามารถจะรักเธอได้ เพราะตอนนี้เขามีคนที่อยู่ในใจแล้ว เธอจึงขอให้เขาหลับตา พร้อมกับบอกว่า เธอวาดภาพเขาในฝันทุกค่ำคืนที่หลับตานอน แล้วทั้งคู่ก็ได้จูบกันทำให้พระเอกรู้ว่าผู้หญิงที่จูบเขาในวันนั้นก็คือนางเอก แล้วหนังก็จบลงแบบ happy ending สุดท้ายหากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวก่อน สวัสดีครับ